สวัสดีค่ะนักศึกษาขอต้อนรับเข้าสู่ชุดวิชา 95712 สัมมนาการจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตพืชค่ะ การเรียนการสอนของชุดวิชานี้นะคะนักศึกษาจะต้องศึกษาเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องดังนี้นะคะ ประการแรกก็คือศึกษาแผนกิจกรรมของการศึกษา ต่อไปก็ศึกษาแนวการศึกษา ศึกษาประมวลสาระชุดวิชา ศึกษาบทเรียนและปฏิสัมพันธ์ใน e-learning แล้วก็ต้องมีการสัมมนาเสริม1ครั้งนะคะ ถ้าดูจากการเรียนการสอนนี้นักศึกษาก็จะเห็นว่า คล้ายๆกับชุดวิชาในภาคหนึ่งที่นักศึกษาได้เรียนมาแล้วนะคะ ส่วนที่ต่างก็คือข้อ 4 นะคะ ศึกษาบทเรียนและปฏิสัมพันธ์ใน e-learning แล้วก็การสัมมนาเสริมมีเพียงครั้งเดียวนะคะ ดังนั้น นักศึกษาก็คงจะต้องปรับตัวเล็กน้อยนะคะสำหรับการเรียนในครั้งนี้ เมื่อกี้บอกแล้วว่าการเรียนการสอนนักศึกษาจะต้องเริ่มจากการศึกษาแผนกิจกรรมการศึกษานะคะ แผนกิจกรรมการศึกษาก็คือเอกสาร ที่มีเนื้อหาอธิบายถึงการเรียนการสอนของชุดวิชานี้ในภาคการศึกษานี้ นักศึกษาสามารถที่จะรับแผนกิจกรรม ได้2ทางด้วยกันนะคะ ทางแรกก็คือเป็นเล่มนะคะที่มหาวิทยาลัยจัดส่งให้นักศึกษาทางไปรษณีย์ ถ้าใครยังไม่ได้รับแล้วใจร้อนอยากจะได้ก่อนนะคะนักศึกษาก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก e-learning ค่ะจะมีช่องทางให้นักศึกษาดาวน์โหลดได้นะคะ กิจกรรมการศึกษาก็มีเนื้อหาต่างๆดังนี้นะคะ ส่วนแรกก็คือปฏิทินการศึกษา ปฏิทินการศึกษาจะอยู่หน้าแรกๆของแผนกิจกรรมการศึกษานะคะ จะบอก รายละเอียดกำหนดการต่างๆตั้งแต่ เริ่มเปิดเทอมจนถึงสอบไล่นะคะว่า ใน ชุดวิชานี้ตลอดภาคการศึกษานี้นักศึกษาจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่มีกำหนดวันที่ชัดเจนนะคะลองไปเปิดดู ส่วนที่2ของแผนกิจกรรมก็คือรายละเอียดชุดวิชานะคะ ส่วนที่3คือสื่อการศึกษาประจำชุดวิชาแผนกิจกรรมจะบอกว่าในชุดวิชานี้ มีสื่อการศึกษาอะไรบ้างนะคะที่นักศึกษาจะต้องดูนะคะ ส่วนที่4ก็คือวิธีการศึกษาชุดวิชา จะอธิบายทั้งหมดเลยนะคะว่า ศึกษาประมวลสาระทำอย่างไรนะคะ งานใน e-learning ทำอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะ บอกรายละเอียด ส่วนที่5ก็คืองานที่กำหนดให้ทำจะมีรายละเอียดหมดนะคะว่านักศึกษาต้องทำอะไร ต้อง ส่งงานเมื่อไหร่แล้วมีข้อกำหนดของงานแต่ละชิ้นอย่างไรนะคะ ส่วนที่ 6 ก็คือปฏิทินปฏิสัมพันธ์ของ e-learning สำหรับส่วนนี้นะคะก็จะ มีปฏิทินเป็นรายสัปดาห์นะคะว่าแต่ละสัปดาห์จะต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งเป็นแนวทางให้นักศึกษา ศึกษาได้ถูกต้องแล้วก็มีแผนในการเรียนล่วงหน้านะคะ ส่วนที่ 7 ก็คือการจัดทำรายงานทั้งหมดที่นักศึกษาต้องส่งมี 4 ฉบับนะคะแต่ละฉบับทำอย่างไรนะคะในแผนกิจกรรมก็จะบอกไว้ ส่วนที่ 8 ก็คือการสัมมนาเสริม ชุดวิชานี้จะสัมมนาเสริมเพียงครั้งเดียวนะคะเนื่องจากว่าเรามีการปฏิสัมพันธ์ใน e-learning ซึ่งในแผนกิจกรรมก็จะบอก ให้ชัดเจนนะคะว่าสัมมนาเมื่อไหร่แล้วทำอะไรบ้างในช่วงเวลานั้น และส่วนสุดท้ายก็คือการประเมินผลการศึกษา ก็จะบอกว่า จะตัดเกรดยังไงให้คะแนนแต่ละงานแต่ละชิ้นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาควรที่จะศึกษาแผนกิจกรรมการศึกษาให้ละเอียดนะคะเพื่อที่จะสามารถเรียนได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็ สอดคล้องกับ กิจกรรมที่มีอยู่นะคะ นักศึกษาคงจะสงสัยนะคะว่าแล้วใน e-learning ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ใน e-learning ของเรานะคะก็จะมีงาน2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนหนึ่งก็คือการเรียนการสอนโดย e-learning นะคะก็จะบอกว่านักศึกษาจะต้องเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของเนื้อหาวิชาการอย่างไรนะคะ ส่วนที่2ก็คือการเตรียมการเพื่อการจัดสัมมนาเนื่องจากว่านักศึกษานอกจากจะ เรียน ในส่วนของนักศึกษาเองแล้วนะคะนักศึกษาจะต้อง ร่วมกันจัดการสัมมนา1ครั้งเพราะฉะนั้นใน e-learning นี้นักศึกษาก็จะมีปฏิสัมพันธ์เพื่อเตรียมการในการจัดสัมมนาร่วมกันในกลุ่มนะคะ การเรียนการสอนใน e-learning ก็ นักศึกษาสามารถดูรายละเอียดในแผนกิจกรรมการศึกษานะคะซึ่ง การเรียนการสอนก็สามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ สิ่งแรกที่นักศึกษาควรจะต้องทำก็คือแบบประเมินตนเองก่อนเรียนของแต่ละหน่วยนะคะ และหลังจากนั้นก็ศึกษาเนื้อหาในแต่ละโมดูลและในเอกสารการสอน หลังจากนั้นก็ตอบคำถามและร่วมอภิปรายในประเด็นปัญหาของแต่ละหน่วยที่จะตั้งขึ้นไว้ใน e-learning นะคะ และส่วนที่ 4 ก็ทำแบบประเมินตนเอง หลังเรียน แล้วในช่วงท้าย ของภาคการศึกษานะคะก็จะมีการปฏิสัมพันธ์เพื่อเตรียมตัวสอบด้วยนะคะ สำหรับการจัดสัมมนานะคะนักศึกษาก็จะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมการเพื่อจัดสัมมนาร่วมกันนะคะ ซึ่งงานส่วนนี้มี2ส่วนด้วยกันคือ ส่วนแรกเป็นงานกลุ่มนะคะได้แก่การเตรียมงานสัมมนาและส่วนที่2คืองานเดี่ยวก็คือจะจัดทำบทความวิชาการเป็นเอกสารและเตรียมการเพื่อนำเสนอในการสัมมนาเสริม การสัมมนาเสริมแบบเผชิญหน้านะคะชุดวิชานี้มีการสัมมนาแบบเสริมแบบเผชิญหน้า1ครั้งนะคะโดยมีงานกำหนดให้ทำ2ส่วนเช่นเดียวกัน งานกลุ่มนะคะก็เป็นการจัดสัมมนาแล้วก็ประเมินผลสัมมนาส่วนงานเดี่ยวนะคะนักศึกษาแต่ละคนจะได้ขึ้นมานำเสนอบทความวิชาการของตัวเองนะคะซึ่งเราสมมุติ ว่าเป็นการสัมมนานะคะงานที่ต้องส่งนะคะงานที่ต้องส่งทั้งหมดเรามี4ฉบับด้วยกันนะคะรายงานฉบับที่1เป็นโครงการสัมมนาวิชาการ ส่วนนี้เป็นงานกลุ่มที่นักศึกษาในกลุ่มช่วยกันทำนะคะช่วยกันคิดช่วยกันระดมสมองแล้วก็ ปฏิสัมพันธ์กันใน e-learning เสร็จแล้วก็จัดมาทำเป็นรายงาน1ฉบับนะคะ รายงานฉบับที่2คือบทความวิชาการของแต่ละคนนะคะแต่ละคนจะมีบทความวิชาการของตัวเอง1บทความซึ่งในระหว่างดำเนินการเราก็อาจจะมีการพูดคุยกัน ใน e-learning ด้วยนะคะ ส่วนรายงานฉบับที่3เป็นการประเมินผลสัมมนาทางวิชาการส่วนนี้เป็นงานกลุ่มนะคะที่ทุกคนช่วยกันทำแล้วได้รายงานออกมา1ฉบับ รายงานฉบับที่4นะคะหลังจากที่เราทำโครงการสัมมนาวิชาการของงานกลุ่มแล้วมีบทความวิชาการแล้วประเมินผลแล้วแต่ละคนจะได้ลองเขียนโครงการสัมมนาวิชาการของตัวเองคนละ1เรื่องนะคะซึ่งเป็นงานเดี่ยว การประเมินผลการศึกษานะคะ การประเมินผลการศึกษาแบ่งเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือการสอบไล่60%นะคะก็เหมือนกับชุดวิชาอื่นๆนะคะส่วนที่2นะคะก็เป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกันซึ่งได้แก่กิจกรรม e-learning การจัดทำรายงานและการสัมมนาเสริมนะคะส่วนนี้จะเป็น40%เกณฑ์การตัดสินผลสอบนะคะ การตัดสินผลสอบเราถือตามเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยที่ตั้งไว้นะคะคนที่ได้ 80% ขึ้นไปก็จะได้ A คนที่ได้คะแนนระหว่าง 75 ถึง 79% ก็ได้ B บวกนะคะ 70 ถึง 74 ได้ B 65 ถึง 69 ได้ C บวกนะคะ ก็ต่ำกว่า 65 ก็ได้ C และได้ D ตามลำดับนะคะ สำหรับชุดวิชานี้นะคะเป็นชุดวิชาที่ไม่ยากนะคะนักศึกษาทุกคนควรที่จะตั้งเป้าที่จะได้ A เพราะว่า ชุดนี้ มีกิจกรรมต่างๆที่ให้นักศึกษาทำซึ่งจะสัมพันธ์กับการสอบ ถ้านักศึกษาทำงานทุกอย่างทุกชิ้นด้วยตัวเองนะคะโอกาสที่จะได้ A ก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้นักศึกษา ตั้งใจนะคะสำหรับชุดนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ